แถมเบาะหนังให้ลูกค้าค่ะ เป็นเบาะหนังแบบเย็บติดเลยนะคะ โอ้นะคะ แถมฟิล์มให้ค่ะ รอบคันกันไปเลย ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มของฟิล์มได้นะคะ คิ้วกันศาสตร์ค่ะ จะเป็นของแท้ของศูนย์ Mazda โดยตรงเลยนะคะ จะไม่ได้เอาของก๊อปใส่ให้ลูกค้าค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ดาวเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท ของแถมจัดเต็มให้ทั้งคันรถเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับโออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโอมีโปรโมชั่นเด็ดนะคะ มานำเสนอนี่เลยค่ะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม ซี ของเรานี่เองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่ล่าสุดของเราค่ะ สี Platinum Quartz นะคะ โปรโมชั่นนะคะะอยากฟังโปรโมชั่นกันแล้วเนาะ อันนี้นะคะใช้เงินดาวเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ดาวเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท ของแถมจัดเต็มให้ทั้งคันรถเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าลูกค้าจ่ายเงิน เก้าพันเก้าร้อย เนี่ยจะได้ของแถมอะไรไปบ้างตามมาเลยค่ะ นี่เลยค่ะ อันดับแรกก็คือซื้อรถกับโอนะคะ แถมฟิล์มให้ค่ะ รอบคันกันไปเลย ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มของฟิล์มได้นะคะ แล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ มาดูด้านข้างกัน ตรงนี้นะคะ คิ้วกันศาสตร์ค่ะ จะเป็นของแท้ของศูนย์ Mazda โดยตรงเลยนะคะ จะไม่ได้เอาของก๊อปใส่ให้ลูกค้าค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในรถกันค่ะว่าของแถมมีอะไรอีก ตามมาเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ทีเด็ดที่โอบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ก็คือแถมเบาะหนังให้ลูกค้าค่ะ เป็นเบาะหนังแบบเย็บติดเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกสีแดงเนาะ แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านไหนไม่ชอบสีแดงนะคะ โอก็มีสีให้เลือกนะคะ ลูกค้าสามารถ request มาได้ว่าอยากได้สีนี้สีนี้เดี๋ยวโอส่งชาร์ตสีให้เลือกได้เลย เป็นยังไงคะเบาะหนัง ไม่ใช่หุ้มแค่เบาะหนังนะคะ ตรงแผงประตูของเราก็ยังเปลี่ยนเป็นสีแดงให้เป็นสีเดียวกับเบาะให้ด้วยค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาย้ำโปรโมชั่นเด็ดๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม ซี คันนี้นะคะ ลูกค้าใช้เงินดาวเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำอีกครั้ง เก้าพันเก้าร้อย บาท ค่างวดก็ไม่แพงเลยค่ะ แปดพัน กว่าๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จะได้ของแถมเต็มคันรถไปแบบนี้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาที่โอโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์เลยก็คือ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม หก เก้า สอง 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 นะคะ หรือว่าใครสะดวก add Line มานะคะ ไอ ดี นะคะ โอ เอ เอ โอ เก้า สอง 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 ค่ะ งั้นเดี๋ยวท้ายนี้นะคะ ก็ฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ เลือก Mazda เลือก PIJITPHET ค่ะ